สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทุกท่านปลดล็อค Apple ID หรือที่เรียกอีกอย่างคือการ bypass iCloud พิเศษคือโปรแกรมนี้จะปลดแบบปิดเปิดเครื่องได้นะครับ ผมจะแจกให้ทุกท่านแบบฟรีๆ สามารถโหลดได้จากลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ iPhone ที่ผมจะมาแนะนำปลดล็อกคือ iPhone 6s นะครับ โปรแกรมที่ผมใช้ปลดล็อกก็จะมี 2 ตัวนี้นะครับ ตัวแรกคือโปรแกรมใช้เพื่อ jailbreak เครื่อง iPhone ตัวนี้จะต่างจากคลิปอื่นๆที่ผมได้แนะนำไว้ในช่อง ตัวนี้จะไม่ได้ใช้ USB Flash ใดแล้ว เราสามารถ jail ผ่านโปรแกรมได้เลย ผมจะเปิดหน้าตาโปรแกรมให้ดูนะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวผมขอซูมกล้องให้ดูชัดๆก่อนนะครับ โปรแกรมตัวนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันมีตัวให้ jailbreak ในตัว ถือว่าดีมากๆเลยครับ เราไม่ต้องไปยุ่งยากลงพาย jailbreak ใน USB เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อเราได้รู้จักโปรแกรมแล้ว ทีนี้เรามาเริ่ม jailbreak เครื่อง iPhone ของเรากันเลยครับ ขั้นตอนนี้ให้เรานำมือถือมาต่อกับคอมนะครับ เลือกคลิกเมาส์ไปตรงคำว่า Jailbreak คลิกตรงคำว่า Option เลือกติ๊กตัวบนสุดเพื่อให้มือถือรู้จักกับคอมครับ กด Start กด Next เมื่อมาถึงหน้านี้ให้เรากด Start เพื่อเริ่มทำ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Home และปุ่มปิดเครื่องพร้อมกันค้างไว้ เมื่อถึง 4 วินาที ให้ปล่อยปุ่มปิดเครื่อง แต่ปุ่ม Home ยังค้างไว้จนกว่าแถบสีส้มจะวิ่งบนจอโปรแกรม สังเกตดูเวลาบนจอของโปรแกรมก็ได้ครับ เวลาเรากดเริ่มมันจะนับถอยหลังทันที ถ้าฟังผมอธิบายแล้วยังไม่เข้าใจ แนะนำให้ดูผมทำก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะเริ่มกด Start เพื่อเริ่มทำเลยนะครับ เริ่มกด Start กด Home และปิดเครื่องพร้อมกันค้างไว้ ถึง 4 วินาทีปล่อยปุ่มปิดเครื่อง แต่ Home ยังค้างไว้จนกว่าแถบสีส้มจะวิ่งบนจอโปรแกรม ปล่อยได้ ถ้าขึ้นสถานะแบบนี้แสดงว่าเราทำผ่านนะครับ เมื่อเราเจลเบรกเครื่องผ่านแล้ว ทีนี้เรามาเริ่มปลดล็อก iPhone ของเรากันเลยครับ โปรแกรมที่ผมใช้ในการปลดล็อกก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ มาเริ่มเปิดโปรแกรมกันเลยครับ โปรแกรมนี้เราต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ลงชื่อเข้าใช้ โปรแกรมจะใช้งานไม่ได้ รหัสและชื่อเข้าใช้ผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าลงชื่อเข้าใช้สำเร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ให้นำเครื่อง iPhone ของเรามาต่อกับคอมนะครับ เมื่อต่อสายเสร็จ ทีนี้ให้กดตรงนี้เพื่อให้โปรแกรมและมือถือเชื่อมต่อเข้ากันครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามือถือและโปรแกรมตอนนี้เชื่อมต่อเข้ากันแล้ว ทีนี้เรามาทำการปลดล็อกกันเลยครับ ปุ่มที่ใช้ในการปลดล็อกคือตัวนี้นะครับ เรามาเริ่มกดกันเลยครับ เมื่อมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมา และเราสังเกตดูแถบสีส้มวิ่งจนสุดแล้ว แสดงว่าเราทำผ่านแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ iPhone ของเรากันเลยครับ เราทำผ่านแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดเปิดเครื่องให้ดูเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีปลดล็อค iPhone แบบปิดเปิดเครื่องได้ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมมาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ